สวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิว เล่นเกมมาริโอครับ
โอเค จะได้จะมาเล่นเกมมาริโอให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้จะเริ่มเล่นแล้วใช่ไหมครับ ขอดูหน่อยสิ โอ้โห เก็บเหรียญไหมจึ้ง โอ้โห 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 อุ๊ย มีการปล่อยไฟด้วย ตรงนี้มีอะไร โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ดอกไม้กินคนเหรอ ปีนขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไปอยู่บนเมฆแล้ว ทำไงต่อ โอ้โห อืม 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 แล้วรู้ได้ไงว่ามีอะไรตรงนั้น ไม่มี <laughs> อ้าว จะผ่านแล้วนี่ จะทำอะไร โอ้ เดินไปเตะเต่าอีก เอาสูงสูงว้าย <laughs> บอกให้เอาสูงสูง เอา เวียนหัว เวียนหัว โอ้ ด่านแรกสำเร็จไปแล้ว เย้
นี่สอง
ฮะ อะไรนะ
ที่สอง
ด่านที่สอง โอ้ ไหนลองดูสิ ผ่านด่านแรกแล้ว อันนี้ด่านที่สอง เล่นอะไรเนี่ย อยู่ใต้อะไรเนี่ย อ่ะ เล่นไป เล่นไป โอ้โห มีดอกไม้ตรงนี้ อืม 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 กระโดด อืม อืม ทำอะไร ทำอะไรกระโดด โอ้โอ้โอ้ไม่ขึ้น <laughs> เอาขึ้นแล้ว โอ้โหอันนี้ลงมาเก็บตังค์ใช่ไหมเนี่ย จึง ไม่มีอะไรเลย โอ้เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อ๋อนี่ไงดอกไม้ตึ้ง โอ้โหมีเห็ดตรงนั้นด้วยไม่ได้
ไม่เอาเห็ดอ่ะ
ไม่เอาเห็ดอ๋อไม่เอา อุ้ย ไปไหนต่อแล้วเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา
ทุ่ง
อุ้ย เกือบไป โอ้ เนาะ รู้ได้ไงว่าตรงนั้นมีเหรียญ <laughs> อ๋อมีเห็ด
แต่ยายมีดอกไม้แล้วนะ มีดาวอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ อ๋อมีดาวด้วยเออสุดยอดอะ <laughs> ลุย โหโห
จะวิ่งเร็วเหมือนเขา
หมดยัง ระวังนะ เฮ้ย โอ้ย ระวังหล่นโอ้โห มันไม่หล่นด้วยอะ อ๋อผมมาแล้วด่านที่2ผ่านแล้ว กระโดดสูงๆ <laughs> ทำไมได้แค่นี้
หนูนะ ศูนย์
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเอาพอแล้วนะ รีวิวแค่2ด่านพออ่ะพอก่อน stop bye bye เพื่อนๆกัน
บ๊ายบาย
ครับแล้วยังไงนะแล้วเจอเลยนะ
เราค่อยเจอกันใหม่นะคะ
ครับบ๊ายบายครับ